สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็จะมาซ่อมเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวรุ่นยอดฮิตนะครับ อันนี้ เป็นเครื่องของพี่จำนงนะครับ จังหวัดเชียงราย ผมก็ติดเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จะจำรหัสนะครับจดรหัส สี่ตัวห้าตัวท้ายนะครับจะจดไว้ที่อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเป็นอะไรนะครับเวลาแยกชิ้น เวลาประกอบมาจะได้ไม่งงไม่ปนกันนะครับเพราะว่าเครื่องฝาขาว มีมาเยอะนะครับ แล้วก็หน้าตาเหมือนกันหมด เป็นบอร์ดเป็นอะไรนะครับผมจะจดไว้ว่าบอร์ดอันนี้เป็นหมายเลขอะไรนะครับเขียนติดประมาณนี้นะครับ จะมีโค้ดของแต่ละเครื่องไว้นะครับ เวลาถอดพัดลมมานะครับก็พัดลมก็จะอยู่ชุดของมันแต่ถ้าเป็นฝาแบบนี้นะครับ ถ้าแยกออกมาจากตัวกล่อง มันจะ ไม่มีรหัสไม่มีอะไรบางทีมันจะปนกันนะครับผมก็ต้องติดโค้ดไว้ ก็ถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูลนะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะมีลมแรงมานะครับ ลมแรงมาแล้วก็ มีฝนลงมาด้วยนะครับ ไม่รู้จะเป็นพายุหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็มาเทสดูเบื้องต้นนะครับโดยการจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ สำหรับเบื้องต้นเครื่องนี้นะครับคุณลูกค้าเขียนอาการมาให้ด้วยนะครับว่า ขั้วแบตทริปนะครับขั้วแบตเด้ง เวลาเปิดเบรกเกอร์แบต ถ้าอาการแบบนี้นะครับส่วนมากก็ ภาค ดี ซี to ดี ซี จะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะ test โดยการจ่ายไฟเข้าไป เดี๋ยวรีบทำคลิปนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องไปดูข้างนอกว่า เป็นอะไรบ้างนะครับลมแรง ตั้งกระแสไว้ที่สักสองแอมป์ก็พอนะครับเผื่อมันมีปัญหามันจะได้เตือนเรา ผมจะจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ อ่าจริงๆด้วยนะครับ จ่ายไฟเข้าเครื่อง ไม่มีแรงดันนะครับ กินกระแสเต็มเลยก็แปลว่า ด้าน ดี ซี to ดี ซี ช็อตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในแล้วจะถ่ายให้อีกทีครับ ก็เป็นเครื่องใหม่ๆนะครับยังไม่เคยแกะเลย ดูข้างในนะครับ เป็นเครื่องที่ไม่เคยแกะนะครับ ถ้าเคยแกะแล้วมันจะมีรอยนะครับอันนี้เป็นกาวที่หยอดมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ ครับก็มีฝุ่น มี ใยแมงมุมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้มา ยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปี ฝุ่นขึ้นขนาดนี้เลยนะครับ ก็ ต้อง ดูด้วยนะครับว่าฝุ่นมาจากไหนนะครับ ถ้าเป็นฝุ่นแห้งก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเจอฝุ่นชื้นก็อย่างว่านะครับทำให้ อินเวอร์เตอร์เสียหายได้เหมือนกันนะครับ รื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเป่าก่อนนะครับ ไปเป่าฝุ่น ฝนก็ตกด้วยนะครับ เวลานี้ที่จังหวัดลำพูน ของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ฝนตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ไปเป่ามาแล้ว แวบ โอ้โห ใสสะอาดเหมือนใหม่ เอนะครับ เครื่องยังไม่เคยซ่อมนะครับ นี่ ฝนตกครับ เวลานี้ ฝนทั้งลมพายุ อ่า ลมได้หายไปแล้ว เหลือแต่ฝนนะครับ ตอนนี้ ก็บ้านอื่นนะครับ ไฟดับตอนนี้นะครับ แต่บ้านผมไฟไม่ดับ เนื่องจาก ใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ กับอินเวอร์เตอร์ สาม เค วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ใช้ในการทำงานซ่อมงาน ไฟจะมาก็ช่าง ไม่มาก็ช่างนะครับ ใช้ไฟนิดเดียวนะครับ กับแบตเตอรี่ ร้อย แอมป์ อยู่ได้ถึงเช้าแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์ นะครับ อ่า เวลากดหัวแรงก็ประมาณ หนึ่ง แอมป์ มั้งครับ นี่นะครับ หนึ่ง แอมป์ คูณ สองร้อยยี่สิบสาม ก็อยู่ที่ สองสามร้อย กว่าวัตต์นะครับ อยู่ได้ทั้งคืนแน่นอน เอานอกเรื่อง ก็มาเช็คกันต่อนะครับ สำหรับ อินเวอร์เตอร์อาการขั้วแบตเตอรี่ช็อตนะครับ เวลาดันไฟแบตเตอรี่เข้าเครื่อง แล้วเบรกเกอร์เด้งนะครับ เบรกเกอร์ทริป ก็แปลว่าภาค ดี ซี to ดี ซี เสีย ก็ได้ลอยอุปกรณ์ ครับลอยขาเกตไว้นะครับ เพื่อทำการใช้ มิเตอร์วัดนะครับ หรือใช้ component วัด ก็ตรวจเช็คดูทั้งหมด มีรอดอยู่ สองตัวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดตัวที่เสียออก มี สิบหก ตัวนะครับ อันนี้ถอดออกมา แปด ตัว เหลืออีก แปด ตัว ที่จริงถ้ามันช็อตไปตัวนะครับ เราวัดในวงจรมันก็จะช็อตไปเหมือนกันหมดนะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสามนะครับ โดยใช้ มิเตอร์คูณหนึ่งครับ มิเตอร์คูณหนึ่ง วัด ถ้าวัดในวงจรก็ลอยขาไว้นะครับ แต่บางทีมันไม่รู้นะครับ บางทีมันไม่รู้ เราต้องถอดออกมาวัดข้างนอก นี่นะครับ วัดขาหนึ่งขาสามไม่ขึ้นนะครับ ถ้า วัดขาหนึ่งขาสามไม่ขึ้นนะก็แปลว่าอาจจะใช้ได้นะครับ แต่มันมีวิธีเช็ค MOSFET อยู่นะครับ กลับซ้ายกลับขวาหมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ แต่ตัวนี้เสียนะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสามดู นี่นะครับ เข็มขึ้นเห็นไหมครับ ถ้า component วัดนะครับ จะเห็นชัดเลย เดี๋ยวต้องถอดตัวเสียออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไล่เอา component วัดนะครับ ขาหนึ่งกับขาสามดู character ของมัน ถ้า character ไม่คุ้นนะครับ ไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตา ก็แปลว่าตัว R ขา gate อาจจะขาดนะครับ หรือว่าจะมีทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ช็อตนะครับ ส่วนมากจะมี R ตัวนี้นะครับที่เห็นดำๆนะมันร้อนจัดนะมันร้อนนี่นะครับ มันจะร้อนเฉพาะตอนที่มันมีปัญหานะครับ ถ้าเวลามันไม่มีปัญหามันจะไม่ร้อน คือไฟมันผ่านตัวมันได้สบายนี่นะครับ เหมือนจะดำๆนิดนึง แต่ยังไม่ขาดนะครับ ถ้าค่ามันไม่เพี้ยนก็ไม่เปลี่ยน มันจะมีฟ้าขาวบางรุ่นนะครับ จุดนี้ จะใช้ R ตัวใหญ่นะครับ R ตัวใหญ่แบบนี้นี่นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ตัวเล็ก ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ถ้ามันไม่ช็อตนะครับ มันก็ไม่มีรอยไหม้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนไปนะครับเพื่อความชัวร์ เปลี่ยนไปแล้วก็ไล่วัด character ของมัน ถ้า character เพี้ยนนะครับ ก็หาจุดที่เสียนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ วัดดูอีกทีนะครับ หรือว่าจะวัดสัญญาณก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้อยู่ที่เทคนิคของใครของมัน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ตัวที่เสีย เบอร์ที่เสียนะครับ ไอ อาร์ เอฟ บี สี่หนึ่งหนึ่งห้า สเปคของ MOSFET นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์หนึ่งร้อยสี่แอมป์ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์หนึ่งร้อยสี่แอมป์ ก็มีทั้งของแท้ของเทียมนะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรเดิมนะครับ เก็บไว้ในถุงนี้ ดูราคา อันนี้ตั้งสิบตัวนะครับสิบตัว หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท ใครจะซื้อมาใช้ก็ซื้อเถอะนะครับแต่ผมไม่เอานะครับ แบบนี้ มันไม่ใช่ราคานี้นะครับ ราคานี้ผมซื้อมาตัวที่ แปดสิบห้า บาทครับ คิดเป็นตัวเป็นตัวไปเลย แปดสิบห้า บาท เฉลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่ง สั่งจากหลังร้านนะครับ หลังร้านทดสอบซื้อมา สองสาม ตัวก่อนนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วก็สั่งมาทีละล็อตเลยนะครับ ทีละแพ็คทีละแพ็ค เพราะว่าอาการเสียของเครื่องฟ้าขาวนะครับ ถ้าเสียไปตัวหนึ่งนะครับ มันอาจจะลามไปทั้งหมดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เสียไปทั้งหมด สิบสี่ ตัว อยู่รอดแค่ สอง ตัว แบบนี้ครับ ผมก็ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แต่ สอง ตัวที่ยังดีอยู่นะครับ ก็เอาเก็บไว้เป็นสแปร์นะครับ เพราะว่าอะไรที่ซื้อมานะครับ มันเป็นล็อตเดียวกันครับ ก็จะเปลี่ยนให้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ เปลี่ยนให้คุณลูกค้าทั้งหมด เอาก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าวันนี้ไฟดับนานจังเลยนะครับ ยังไม่มาเนื่องจากฝนฟ้าคะนอง สายไฟนะครับ น่าจะพลาดจะขาดอะไรตรงไหนไม่ทราบนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ มีอินเวอร์เตอร์ไว้ใช้อยู่นะครับ นี่ก็มีแบตลิเธียมฟอสเฟต ร้อยแอมป์นะครับ ก็ยังทำงานได้นะครับ ยังทำงานได้ปกติเหมือนไฟฟ้าไม่ดับนะครับ แต่มืดนะดูข้างนอก เดี๋ยวก็จะเอาไฟจากอินเวอร์เตอร์นี่แหละครับ มาทดสอบอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่ง ก็ประมาณว่าใช้อินเวอร์เตอร์ off grid มาทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริดอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้ switching จ่ายมาที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อ่า ตั้งไว้สัก ห้า แอมป์ครับ จ่ายเข้าเครื่องเรียบร้อย ลองเปิดสวิตช์นะครับ ปั๊บ อ่า หน้าจอขึ้นแล้วนะครับ รอดูนะมีไฟออกมาแล้ว สองร้อยสามสิบ โวลต์ กินกระแสด้าน ดี ซี ที่ สาม แอมป์ มาดูจากอินเวอร์เตอร์ผมนะครับ กินกระแสโดยรวมที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ มาอยู่ที่ สามร้อย กว่าวัตต์นะครับ ดูที่หน้าจอ ก็มีเสียบหลายอย่างเลยนะครับ มีหัวแรง มีสโคป มีอะไรต่างๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ เดี๋ยวลองวัดสโคปดูนะครับ ไม่มีไฟฟ้าก็ซ่อมงานได้ อ้าว จะคีบยังไงเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขอต่อปลั๊กเดิมๆของมันก่อนนะครับ พอดีใช้สาย กับ หางปลาเสียบแบบนี้นะครับ ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ถือเป็นความโชคดีของเจ้าของเครื่องฟ้าขาวเครื่องนี้นะครับ เสียเฉพาะภาค ดี ซี ทู ดี ซี ไม่ลามไปถึงภาคอินเวอร์เตอร์และอื่นๆ เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดที่ สามร้อย วัตต์ โดยแหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า ตัดนะครับ switching ผมตัด เนื่องจากมันตัด เพราะว่าตั้งกระแส switching ไว้น้อยนะครับ ตั้งไว้สัก สิบห้า แอมป์ เอาใหม่นะครับ ต้องปิดระบบก่อนแล้วเปิดใหม่ ดับไปแล้ว เอาเปิดใหม่นะครับ ไฟที่จ่ายให้ switching นะครับ เป็นไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์ ครับ นะ จากอินเวอร์เตอร์ ก็มาเข้า switching จาก switching ก็มาเข้าเครื่อง เพื่อทำการ test นะ บอกว่า low volt นะครับ กินกระแสที่ แปด แอมป์ ดี ซี นะครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่มเป็น ห้าสิบ ดูนะครับ ตัวนี้ สองสองสี่ ก็กินแค่ ห้าร้อย กว่าวัตต์ สบายสบายครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ จ่ายได้ถึง สองพันสี่ร้อย วัตต์ นี่นะครับ ดึงที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด วัตต์ ดี ซี นะครับ มาดู ของอินเวอร์เตอร์ ขึ้น ศูนย์สี่ นะครับ แบตเตอรี่ low กดดูก่อนนะครับ กินกระแสที่เครื่อง แปด แอมป์ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าวัตต์ นะ มันหลายต่อนะครับ ไม่รู้ไฟมันตกลงมาหรือเปล่า ก็ไม่ทราบนะครับ ก็ถ้า test จากแบตเตอรี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับ เดี๋ยวมา test กับหลอดไฟสัก ห้าร้อย วัตต์ นี่นะครับ เป็นหลอดสปอตไลท์ ห้าร้อย วัตต์ ถ้าต่อทั้งหมดก็จะเป็น สองพัน วัตต์ หลอดกลมอีกนะครับ สองพันสามร้อย วัตต์ เป็นหลอดสปอตไลท์หลอดไส้นะครับ ดึง วัตต์ ดี ซี ที่ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับคลื่น เพียวไซ ดึงอินเวอร์เตอร์ แหล่งจ่าย สองร้อยยี่สิบ ของผมนะครับ ที่ สาม แอมป์ สามสองก็หกนะครับ หกร้อย วัตต์ เอาก็ แก้ขัดได้นะครับ เวลาไฟดับ เอาละก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการซ่อมอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาว อาการขั้วแบตเตอรี่ช็อตนะครับ โดยภาค DC to DC มันช็อตนะครับ ขั้วแบตก็เลยช็อตกัน แต่ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เปิดเบรกเกอร์แล้วเด้ง จุดที่เปลี่ยนไปก็จะมี MOSFET ครับ ด้านนี้เปลี่ยนไปทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ตัวที่ดีเหลืออยู่ที่ สอง ตัว ก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ